I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can.
สวัสดีครับวันนี้เบ๊บับมาทำบัวลอย
วันนี้วันนี้พี่ปราบกับน้องปื้มมาทำอะไรเอ่ย
บัวลอยกล้องเป็นโทรศัพท์ด้วย
<laughs> อ่าบัวลอยฟักทอง
บัวลอยฟักทองหันเลย
อ้าวเดี๋ยวก่อนครับมา ขอยืมมีด มีดนี่เด็กๆเล่นไม่ได้นะครับ ใช่ไหม
ต้องมีพวกแบบบัวตัวเพี้ย
ฮึบ ฮึบอ้าวเรียบร้อย
ตัวเพี้ยหายไปไหนหมดอ่ะ
หั่นออกมาแล้วไม่เดี๋ยวจะเราจะใช้เนื้อเดี๋ยวใช้เนื้อไปผสมกับแป้งทำเป็นเม็ดบัวลอย
เฮ้ย
อ่า นี่ปอกเรียบร้อย
เม็ดเม็ดแบบเป็นเม็ดตับ
โอ้โห อันนี้หั่นเสร็จละ เตรียมเอาไปนึ่ง
เตรียมเอามากิน
ไป อ่ะใส่ไป
อ่า
เอาไปนึ่งก่อน
เอาไว้แยะแยะ
ไปแล้วนะครับ เอาไปนึ่ง
แล้วก็เท
ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไป
เท
นี่แป้งข้าวเหนียว
ก็เท เทก่อน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ่ะใส่ถุงมือก่อน
เออเออปรับหายไม่เป็น
อ่ะใจเย็นสิครับ
มันใหญ่อ่ะ
ให้พ่อไง
มันใหญ่ใส่ไหม
เดี๋ยวสิครับ รอแป๊บนึง
ใส่ใส่แล้ว
อ่ะใส่ ฮึบ
ใส่ให้เต็มเลยเหรอ
พอพอ พอก่อน พอก่อน อ่า ทีนี้
แล้วก็คน
ทีนี้ใช่ เดี๋ยวรอ รอถุงมือ รอถุงมือมา แล้วก็นวดแป้ง
ไม่อยากคน
อ่า ไม่ได้ใช้ช้อนลูกใช้มือครับ
ทำไม
เราจะต้องนวด นวดก็คือการ
คน
เอ่อ บีบ ขยำ ถ้าให้แป้งมันเป็นเป็นก้อนใช่
แล้วก็ทำแบบนี้แบบนี้
ให้มันเป็น ให้มันเป็น เอ่อ
มันเหมือนข้าวเหนียว
เป็นเหนียวเหนียว ใช่ ก็มันเป็นแป้งข้าวเหนียวไงลูก อ่า ถุงมือมาแล้ว อ่ะ
แม่ทำให้หน่อย
เดี๋ยวก่อน อ่า ขั้นตอนต่อไป เอาฟักทองต้มใส่ นึ่งนี่ฟักทองนึ่ง ใส่เลย
บีบเลยอ่ะ
เราจะไม่ต้องนี่ เอาใส่ในนี้ เราจะทำ เอ่อ บัวลอยฟักทองกัน อีก ใส่อีก สักสี่อัน
ก็ขอด้วยได้ไหมเพราะมันมีตาแล้ว
ใช่ เอาใส่สี่อัน อีกสักสองอัน
แป้งมันเหลวไป
ก็ขอซอเบได้ไหม
เดี๋ยวก่อนน้องน้อง
ขอซอเบได้ไหม
ซอเบ <laughs> ซอเบเลยเหรอ โอ้จำ จำซอเบได้เหรอลูก อ่ะ เดี๋ยว
จำได้
ต่อไปจะ
คน
ขยับ อ่า เมื่อนวดแป้งได้แล้ว
มันกินให้มันเป็น
ขั้นตอนต่อไป
ก้อนๆสวย
ปั้นเลย ปื้มปั้นเลยลูก
มันเละมันมันมันเลอะมือ
<laughs> มือ ไม่เป็นไร ปั้นเป็นก้อนๆอ่ะ เนี่ย ปั้นเงี้ย ปั้นอย่างเงี้ย แบบแม่เนี่ย นี่ดูนะ
มันเป็น
นี่ไง แล้วก็หมุนหมุน
มันเป็นแผ่นแผ่นแบบนี้ได้ไหม
เป็นแผ่นๆเหรอ ได้ อยากได้แบบไหนก็ได้ลูกทำไปเลย
อยากได้แบบทำตามใจ
ใช่ ทำตามใจ
ก็จะทำเป็นปลา
อ้าว
ใหญ่ไป
บ้าง
เหรอ อ่ะปรับแบ่งครึ่งแล้วก็ปั้นใหม่ อ่ะ ปั้นใหม่
แล้วบอกว่า ของฉันของฉัน
อ่ะเดี๋ยวมาช่วยกัน ช่วยกัน อ่ะ ตัวอะไรมันร้องอย่างนั้นอะ ได้สักลูกหรือยังปั้นอะ
ยังไม่ได้สักลูก
<laughs> ยังไม่ได้สักลูกเลย แล้วเอาไปทำอะไรน่ะ มันไม่ใช่ดินน้ำมันนะครับ
ดินน้ำมัน
เหมือนดินน้ำมันไหม เออ
แล้วก็มี
อ๋อป้าอย่าแย่งคนอื่นดิ
หมู บอกว่า อูดอูด
อุดอูด
มันบอกว่านี่บ้านเรานะ
ครับ อ่า นี่ คนนี้ได้มาปั้นได้กี่ลูกครับ
ไม่ได้กี่ลูกเลยบอกสิ
<laughs> ดูสภาพ
ไม่ได้กี่ลูกเลย
ดูสภาพการ เอ่อ การทำฟักทอง เอ้ย อะไรนะ บัวลอยฟักทอง บัวลอยกลิ่นฟักทองไม่ใช้สีผสมอาหารใช้เป็นสีของฟักทอง อ้าว คนนี้ทำอะไรครับ
กำลังทำ
ใส่ เอ่อ
แป้งให้
ใส่เขาเรียกอะไรดีอ่ะ เคลือบแป้งไม่ให้มันติดกัน นี่ เสร็จแล้ว
นี่มันไม่ติดเลีย
ม มีลูกพิเศษก็คืออันนี้ใส่ไข่แดงเป็นไส้
ใช่
ดูซิจะเป็นยังไง
ใครไป
อ้าว
ขี่หลังกัน
เสร็จแล้วไปเอาไปต้มกัน
ขี่โคล่ากับ
ไป ไป เอาไปต้มกันครับ ไปตามไปในครัว
ไม่เอาแบบจะปั้นไปในครัวเพิ่มขอนี้หน่อย
อืม
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเอาบัวลอยลงต้ม อันนี้แม่ทำเป็นรูปดอกไม้ ถ้ามันสุก ถ้ามันสุกเดี๋ยวมันก็จะลอยขึ้นมาเอง
อะไรอ่ะขอดูหน่อย
บัวลอย เอาเก้าอี้มาปีน น้ำนี่ก็เป็นน้ำต้มธรรมดา แล้วก็ใส่ใบเตยให้มันหอม
มันก็จะลอยขึ้นมาเหรอ
ๆอ่าฮะ
พอสุก พอสุกแล้วมันก็ลอย
พอสุกมันก็จะลอยขึ้นมา
อันไหนยัง อันไหนยังไม่สุกมันก็จะจมอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวกันอันนี้เดี๋ยวกันเอาเป็นดอกไม้นี่ก่อนอวยฟอง
ฟองอยู่บ้านนะ
เอาเลยห่อเลยเดี๋ยวจะใช้
ไม่ได้ปะ
ใช้ใส่ในไหนกะทิเห
ขอใส่ให้
ใส่ใน
รอ
กะทิใช่อุ้ย
โอ้คนนี้ยังเล่นไม่เลิกเลยเหรอลูก
ใช่
ไหนคนนี้เล่นอะไรอยู่
หมดยังดอกไม้
เล่นดินน้ำมัน
มันใช่ดินน้ำมันเหรอลูก อ้าว ให้พี่ปราบโปรยเลย เอาเนี่ย เอาใส่
อ่ะพี่ปราบใส่ไปเลยลูก
เอาใส่กระชอนไง แล้วก็ค่อยไปใส่อีกที ให้ปราบหยิบใส่กระชอนอ่ะ อ่า ปราบหยิบใส่อันนี้ เอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย เอา เอาไอ้ลูกใหญ่ใส่ก่อน มันจะได้ กลัวมันไม่สุกกลัวมันไม่สุก
จะให้มันติดกันดิลูก
กลัวมันไม่สุก ใส่ให้มันต้มนาน
ขอใส่เองแม่ลูก
ระวังมันกระเด็นเนาะ
ไม่ไม่ได้หรอกปะได้ไหม เพราะกลัวมันมันโดนมือ
น้องมันหลายที่จังเลยลูก ไม่ต้องคนนะ
ว้าว
เดี๋ยวมันลอยขึ้นมาเอง
คนนี้เทมาทำอะไรอยู่ครับ เล่นอะไรครับลูก
เล่นสองลูกเล่นฟักทอง
เล่นไฟ โอเค
เล่นแป้งแป้งกับฟักทอง
มันเหมือนดินน้ำมันเหรอ
ใช่
เหรอ
แล้วก็เลยตั้งชื่อว่าดินน้ำมัน
อ๋อมันเป็นดินน้ำมันเหรอเนี่ยปั้นเป็นรูปอะไรอ่ะ
ลูกลูกปลากับลูก กับลูก
รูปอะไรครับ หึ
เต่าบดกระดอง
เต่าเต่าอะไรนะเต่าโฮไตในกระดองเหรอแล้วปลากับกระเต่าคุยอะไรกันอยู่อ่ะ
บอกว่า
หึ
อันนี้คือหัว
อ๋อหัวไหนหัวโอ้หัวหัวเต่าหรือหัวปลา
หัวเต่า
หัวเต่า
อันนี้คือหัวปลา
อ๋อหัวปลา
หัวจะปากไปด้วยแบบนี้แล้วก็ปิดปาก
อืม เหรอ
ใช่
ดูสภาพไหนขอดูสภาพคนปั้น อะไรนะ บัวลอย <laughs> เละหมดเลย
นะคะดูหน่อย
<laughs> สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ปื้มอะไรอย่างนั้นนะลูก
ใบเตย
เออ
ใบเตยมีใบเตยนิดนึงเพื่อความ
เพื่อความหอม
หอม ร้องเพลงอะไรอ่ะคนนั้นนะลูก
ปื้มพาปื้มพาจระเข้เต้น
พาจระเข้เต้น
พาพาน้องเต้น
เหรอครับ
กินจระเข้หมูอื่นเลย
ไหนจระเข้ไหนน้อง
นี่ไง อะไรก็ตาม
น้องปื้มทำอะไรอ่ะลูก
ทำทำตัด ให้ข้าวหน่อยลงสิ
พัดลมอยู่ไหนลูก
นี่ไงข้างบนหัว
อ๋อไม่ต้อง เราไม่ได้ทำ โอ้ยดินน้ำมันเหรอลูก
ไม่ใช่อันนี้เป็น อะไร
อะไรเนี่ย หืม
ลูกนก
ลูกนก
ไม่ใช่พ่อนก
อืม
ลองจับพ่อนกมันเชื่อง
เหรอ
ลองจับสิ
อ่ะลองจับลองจับพ่อนกทำอะไรได้บ้าง
อ่ะจับอย่าขยำ
อ๋ออยากขยำอ่ะจับจับจับ
จับ ไม่ตะเบ็ดเลย
อันนี้คือหน้าตาอ้าว ที่เสร็จละโอ้โห พ่อใส่ มะพร้าวลงไปด้วยนะครับเป็นบัวลอยมะพร้าวอ่อนอ่ะลองชิมโชว์หน่อย ไหนน้องปื้มลองชิมโชว์หน่อย
แต่ว่าเปิ้ลไม่อยากเอามะพร้าว
ไม่มีมะพร้าวนี่เอาเอาที่มันไม่ใช่มะพร้าวเนี่ย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวสิอ่ะน้องปื้มมา
มันมีน้ำมะพร้าว
ไม่มี
มี เนื้อ
ปื้มนี่เป็นคนที่ ผลไม้ก็ไม่กินผักก็ไม่กิน ต้องกินผักทอดใช่ไหมลูกแบบเมื่อวานน่ะเหรอ
ต้องกินแต่มาค่ะ
ไม่ไม่ตักตักทั้งช้อนเลยลูก
ไม่เอา
โอ้โห อ่ะ ไหนสวัสฝากเพื่อนๆติดตามหน่อย
กระแทกร้านมาเลยแบบนี้จุ๊บหรือแบบนี้
โอ้โห โอ้โห ช่องอะไรเนี่ย
ต้องปรับเบิ่มทีวี
ฝากด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับ
คนนี้อือไม่บอก
<laughs> คนนี้อือไม่บอก
อือใส่กางเกง
<laughs> บายบายเพื่อนหน่อย บายบาย มอมแมมที่สุดในมือคืออะไรครับ หันอีกข้างหนึ่งหันอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งดิ นั่นน่ะ ที่ถืออยู่อะหันมาข้างห่างข้างหน้ามาหน่อย เออ อะไรน่ะ <laughs> ดินน้ำมัน ผลพวงจากการแป้นปั้น ปั้นแป้ง
จะยั่วจะยั่ว